คนสำเร็จไม่ใช่แค่คนช่างฝัน แต่เป็นคนขยันที่ฝันแล้วลงมือทำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวบุ๊ก วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือพ่อรวยสอนลงทุน หนังสือเล่มนี้จะพาท่านผู้ฟังเข้าใจในบริบทของนักลงทุนที่แท้จริง ว่าเขาลงทุนกันแบบไหนที่ทำให้ประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น 1. กฎพื้นฐานการลงทุน 2. วิธีการลดความเสี่ยงในการลงทุนของคุณ 3. หลักการควบคุม 10 ประการของพ่อรวย 4. วิธีแปลงรายได้ธรรมดาธรรมดาให้กลายมาเป็นรายได้จากทรัพย์สินและรายได้จากพอร์ตโฟลิโอ 5. หนทางสู่การเป็นนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ 6. วิธีสร้างธุรกิจมูลค่าหลายล้านจากไอเดียในหัวคุณ 7. สาเหตุที่ทำให้ผู้คนมากมายในวันนี้ต้องล้มละลาย ลองหามาอ่านกันได้นะครับท่านผู้ฟัง เพราะการลงทุนคือแผนการเป็นระบบ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวบุ๊กด้วยนะครับ สวัสดีครับ